Assalamualaikum.
สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุง เป็นองค์กรที่มุ่งมั่น พัฒนาและบริหารจัดการองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาองค์กรมัสยิด ชุมชนมุสลิมตามแนวทางศาสนาอิสลามและกฎหมาย แสวงหาความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐและเอกชน ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและยั่งยืนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ประวัติการศึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อะห์มัด อิสัน ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุง ด้านศาสนา จบการศึกษาจากปเนาะนาคอเหนือ และปเนาะพอมิ่งปานาเระด้านสามัญประกาศนียบัตรบัณฑิตการสอน มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา จังหวัดสงขลา ประกาศนียบัตรบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา จังหวัดสงขลา ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร กรุงไคโรประเทศอียิปต์ ระดับปริญญาโท อิสลามศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จังหวัดปัตตานี และระดับปริญญาเอกบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล จังหวัดนครราชสีมา 4 ปีก้าวย่าง การพัฒนาองค์กร สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุง บทบาทหน้าที่อันโดดเด่นด้านภาวะผู้นำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อะห์มัด อิสัน ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุง ครอบคลุม 5 ระดับ ได้แก่ 1. ระดับหมู่บ้านเป็นอิหม่ามมัสยิด อันมุกนีบ้านเขาจันทร์ตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงโดยเป็นผู้นำกิจกรรมทางศาสนา และกิจกรรมสำคัญต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้นตามวาระและโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานมงคลสมรส การมอบถุงยังชีพ ให้ผู้ยากไร้ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมและโควิด -19 เป็นหน้าที่ที่ท่านได้ปฏิบัติเสมอมา 2. ระดับจังหวัด เป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อะห์มัด อิสันดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงมีโครงการกิจกรรมต่างๆในรอบ 4 ปีของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงเพื่อยกระดับคุณภาพของพี่น้องมุสลิมในจังหวัดพัทลุง ให้ทัดเทียมกับจังหวัดใกล้เคียงในทุกมิติ จึงมีโครงการต่างๆมากมายเช่น โครงการถมสระน้ำหน้ามัสยิดประจำจังหวัด เพื่อใช้เป็นที่สร้างอาคารมัสยิด และสำนักงานหลังใหม่ โครงการปรับภูมิทัศน์สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุง โครงการต่อเติมอาคารชั้นสองของมัสยิดประจำจังหวัดและสำนักงาน โครงการต่อเติมปรับปรุงห้องสื่อการเรียนรู้อิสลามศึกษา ศาสนาอิสลาม โครงการอบรมครอบครัวสุขสันต์ก่อนแต่งงาน ให้หนังสือสำคัญให้ใช้เครื่องหมายรับรองฮาลาลต่อผู้ประกอบการในจังหวัดพัทลุง โครงการประชุมสัมมนาอิหม่ามสามัญประจำปี และกิจกรรมต้อนรับเดือนรอมฎอน การอบรมทีมอาสาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด หลักสูตรการจัดการศพผู้ป่วยโควิด -19 โครงการเมาลิดกลางประจำจังหวัดพัทลุง โครงการอบรมผู้นำศาสนาสู่ความสมานฉันท์ โครงการอบรมเยาวชนและมุสลิมะห์โครงการประชุมสมัยสามัญคณะครู สมาคมครุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์โครงการสานสัมพันธ์ชุมชน โครงการมอบอัลกุรอานฉบับแปลความหมายเป็นภาษาไทย ให้แก่ชุมชนและสังคมมุสลิม เพื่อศึกษาค้นคว้าและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของอัลกุรอาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อะห์มัด อิสัน ท่านยังดำรงตำแหน่งทางสังคมคือเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายวิสุทธิ์ธรรมเพชร ระดับที่ 3 ระดับภาค เป็นรองประธานสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำ 15 จังหวัดภาคใต้ โดยได้เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา และได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านต่างๆ ที่ทางสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำ 15 จังหวัดภาคใต้จัดขึ้น และท่านยังเป็นคณะกรรมการสมาพันธ์อิสลามประจำ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้บวกหนึ่งระดับที่ 4 ระดับประเทศ ที่ปรึกษาคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย โดยได้เข้าร่วมปรึกษาหารือ และให้ข้อเสนอแนะแก่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และได้ร่วมต้อนรับเลขาธิการองค์การสันนิบาตโลก เมื่อครั้งเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และนำคณะผู้นำศาสนาพร้อมกับประชาชนทั่วไปในจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยเป็นประจำทุกปี ระดับที่ 5 ระดับโลกหรือนานาชาติ เป็นคณะทำงานอามีรุลฮัจญ์ หรือคณะกรรมการกำกับดูแลคนไทยผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ ประเทศซาอุดิอาระเบีย นี่คือภารกิจส่วนหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุง ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนภายในระยะเวลา 4 ปี ภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อะห์มัด อิสัน ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงคนปัจจุบัน ผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีความเป็นกันเอง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อัธยาศัยดี ใจเย็น สุขุม สุภาพ เป็นผู้แกล้วกล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ และที่สำคัญท่านเป็นบุคคลที่เสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริง